การนิเทศติดตาม ตรวจสอบ ประเมิน และนิเทศการศึกษา การปฏิบัติงานตามภาระหน้าที่ การบริหารงาน สี่ กลุ่ม และการนำจุดเน้นนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง ลงสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านโนนตาพรม ได้มีการปฏิบัติงานตามภาระหน้าที่การบริหารงาน สี่ กลุ่ม ดังนี้ กลุ่มบริหารงานวิชาการ ประเด็นที่ หนึ่ง การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ ลงสู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านโนนตาพรมได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง เกี่ยวกับคู่มือการดำเนินงาน ตามแนวทางการดำเนินงานตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ ลงสู่การปฏิบัติ ดังนี้ ด้านการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมประชาธิปไตย เพื่อให้นักเรียนได้รู้สิทธิหน้าที่ของตนเอง และปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย ด้านการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โดยสถานศึกษามีนวัตกรรมแนวทางในการดำเนินงานที่พัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม นำไปสู่การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง ด้านการมีงานทำมีอาชีพ โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับผู้เรียนทุกระดับชั้น โดยได้รับความร่วมมือจากชุมชนท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการฝึกทักษะให้กับผู้เรียน เพื่อเตรียมความพร้อมผู้เรียนให้มีพื้นฐานด้านการอาชีพ โดยนำความรู้ไปใช้พัฒนาทักษะชีวิตได้อย่างมีคุณค่า ด้านการเป็นพลเมืองดี สถานศึกษาจัดกิจกรรมการพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกถึงการเป็นพลเมืองดีและมีจิตอาสา การดำเนินงานด้านการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและพัฒนาสาระท้องถิ่นตามกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับการศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการนำกรอบหลักสูตรการศึกษาท้องถิ่นและสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นมาเป็นจุดเน้นของสถานศึกษา เพื่อกำหนดวิสัยทัศน์อัตลักษณ์เอกลักษณ์ เป้าหมายและจุดเน้นในการพัฒนาผู้เรียน การดำเนินงานด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และพัฒนากระบวนการเรียนรู้ในสถานศึกษา ครูทุกระดับชั้นมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมการปฏิบัติจริง Active Learning มุ่งเน้นทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดแก้ปัญหา และการคิดสร้างสรรค์ การดำเนินงานด้านกิจกรรมแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีการจัดทำแผนงานโครงการ และกำหนดกิจกรรมการพัฒนากิจกรรมแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน เพื่อดำเนินงานตามขั้นตอนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นประจำทุกภาคเรียน การดำเนินงานด้านการวัดผลประเมินผลและดำเนินการเทียบโอนผลการเรียน ทางโรงเรียนจัดทำเอกสารหลักฐานการศึกษาให้เป็นไปตามระเบียบการวัดประเมินผลของสถานศึกษา มีการวัดประเมินผลการเรียนรู้ระหว่างเรียน ควบคู่กับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนที่กำหนด และนำผลการประเมินมาใช้ในการสอนซ่อมเสริม เพื่อปรับปรุงแก้ไขผู้เรียนที่มีความบกพร่อง การดำเนินงานด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา สถานศึกษาได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง ในการสร้างความรู้ความเข้าใจกับสถานศึกษา และมีการวางแผนนิเทศภายในสถานศึกษา และจัดทำแผนนิเทศภายในที่มีการกำหนดขอบข่ายการนิเทศ มีกิจกรรมปฏิทิน และระยะเวลาการดำเนินการที่ชัดเจน การดำเนินงานด้านการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการจัดทำแผนการดำเนินงานเกี่ยวกับระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ทั้งระดับประถมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาทั้ง หก องค์ประกอบ อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การดำเนินงานด้านการพัฒนาการใช้สื่อและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา มีการวางแผนการพัฒนาการใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ส่งเสริมให้คุณครูสามารถผลิตสื่อและใช้สื่ออุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อการศึกษาได้ การดำเนินงานด้านการประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่น มีการประสานความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา องค์กรภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนทุกคน และนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อสืบสานจารีตประเพณี ศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่น การปฏิบัติงานกลุ่มบริหารงานงบประมาณ ด้านการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี แผนการใช้จ่ายงบประมาณ โรงเรียนได้มีการดำเนินงานตามแผนงาน แผนปฏิบัติการประจำปี และมีการรายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณแผนการปฏิบัติการประจำปีที่เป็นปัจจุบัน ด้านการรับเงิน การเก็บรักษาเงิน และการจ่ายเงิน การจัดทำบัญชีการเงิน ดำเนินการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่การเงิน กรรมการเก็บรักษาเงิน และกรรมการตรวจสอบหลักฐานการรับจ่ายเงินประจำวัน มีการออกใบเสร็จรับเงินและจัดทำรายการใช้ใบเสร็จรับเงิน รายงานเงินคงเหลือประจำวันทุกวัน หรือทุกครั้งที่มีความเคลื่อนไหว และดำเนินการต่างๆตามระเบียบ มีการรายงานผลการดำเนินงานให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องรับทราบอย่างสม่ำเสมอ ด้านการดำเนินงานตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการปรับปรุงการดำเนินงานในสถานศึกษาให้มีความต่อเนื่องและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การปฏิบัติงานกลุ่มบริหารงานบุคคล โรงเรียนได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง ในการสร้างความรู้ความเข้าใจในการจัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา และมีการวางแผนบริหารอัตรากำลังในสถานศึกษาตามเกณฑ์ที่กคศ.กำหนด ด้านงานบำเหน็จความชอบ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานราชการของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการดำเนินงานประเมินผลการปฏิบัติงานตามแบบที่กำหนดในรอบ หก เดือน ด้านการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และงานทะเบียนประวัติ โรงเรียนมีการจัดทำแผนงานโครงการกิจกรรมพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำปี เสนอให้คณะกรรมการสถานศึกษาพิจารณาให้ความเห็นชอบ และมีการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน และรายงานผลการดำเนินงานตามแผนงานโครงการอย่างสม่ำเสมอ การลาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดทำทะเบียนควบคุมการลาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาได้อย่างถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ด้านการไปราชการและการขออนุญาตออกนอกสถานที่ราชการ มีการจัดทำสมุดทะเบียนคุมการออกไปราชการ และมีระเบียบกฎหมายหรือแนวทางปฏิบัติ เพื่อให้ผู้รับผิดชอบใช้เป็นคู่มือในการดำเนินงาน การปฏิบัติงานกลุ่มบริหารงานทั่วไป มีการดำเนินการด้านความปลอดภัยสถานศึกษา เน้นมาตรการ สาม ป หนึ่ง การป้องกัน สอง การปลูกฝัง และ สาม การปราบปราม เช่น การมีครูเวรประจำวันและคณะกรรมการนักเรียนยืนรับส่งนักเรียนเป็นประจำ และมีมาตรการให้นักเรียนที่ขับรถจักรยานไฟฟ้ามาโรงเรียน สวมหมวกกันน็อกทุกคน เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ และปลูกฝังให้ผู้เรียนไม่เข้าไปในพื้นที่เสี่ยง และไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมาย ด้านการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ มีการประชาสัมพันธ์การจัดการศึกษาของสถานศึกษา นำเสนอเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการบริหาร การบริการ ผ่านช่องทางที่หลากหลาย เช่น เฟซบุ๊ก และกลุ่มไลน์โรงเรียน การวางแผนการจัดระบบการบริหารและพัฒนาองค์กร มีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ที่กำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงานตามโครงสร้างตัวชี้วัดความสำเร็จที่สอดคล้องกัน และกำหนดแนวทางการวัดประเมินผลการปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ด้านระบบงานสารบรรณ การดำเนินงานธุรการ มีการจัดบุคลากรรับผิดชอบงานธุรการโดยเฉพาะ และพัฒนาให้มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานธุรการ และดำเนินงานธุรการตามระบบที่กำหนดไว้ โดยยึดหลักความเป็นระเบียบ ถูกต้อง รวดเร็ว ประหยัด และคุ้มค่า ด้านการดูแลอาคารสถานที่ ระบบสาธารณูปโภค และสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา มีการวางแผนงานโครงการกิจกรรมในการพัฒนาอาคารสถานที่ ระบบสาธารณูปโภค และสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน มีความมั่นคง ปลอดภัย สะอาด และสวยงาม ด้านการจัดทำสำมะโนประชากรวัยเรียนและการรับนักเรียน มีการจัดทำแผนการรับนักเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการการรับนักเรียนระดับโรงเรียน ประกาศรับนักเรียน จัดทำตารางแสดงเขตพื้นที่การบริการของโรงเรียน และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชาสัมพันธ์ ให้ผู้ปกครองทราบเรื่องการรับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนที่มีอายุตามเกณฑ์ได้เข้าเรียนอย่างทั่วถึง ด้านการบริหารความเสี่ยงและการจัดระบบควบคุมภายในสถานศึกษา มีการดำเนินการควบคุมตามหลักเกณฑ์กระทรวงการคลังว่าด้วยมาตรฐานและหลักเกณฑ์การปฏิบัติการควบคุมภายในสำหรับหน่วยงานรัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อย่างเคร่งครัด การดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน มีการจัดสำรับอาหารให้เป็นไปตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์ และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันระดับสถานศึกษา มีการจัดสำรับอาหารให้เป็นไปตามหลักโภชนาการ อาหารปลอดภัย เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน ด้านการนำจุดเน้นและนโยบายลงสู่การปฏิบัติ หนึ่ง ด้านการเสริมสร้างโอกาสและความปลอดภัย โรงเรียนมีมาตรการรักษาความปลอดภัยและปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรี ในการยกเลิกครูอยู่เวรยาม โดยขอความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ในการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา นอกเวลาทำการ สอง ด้านการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น สถานศึกษาสร้างความตระหนักโดยประกาศเป็นนโยบายของสถานศึกษา และสำรวจข้อมูลนักเรียนที่อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ คิดเลขไม่คล่อง โดยมีการส่งครูเข้าอบรมพัฒนาตนเองด้านการพัฒนาการใช้สื่อ แก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เพื่อนำผลมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน และจัดกิจกรรมการสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านการอ่านออก เขียนได้ และคิดเลขเป็น สาม องค์กรที่เป็นเลิศ ครูได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ความเข้าใจในการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พัฒนาครูผู้เรียน และมีการเตรียมความพร้อมในการประเมินความสามารถด้านการอ่าน และการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที โดยมีการจัดกิจกรรม การเตรียมความพร้อมก่อนการทดสอบ โอเน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที ให้กับผู้เรียนเป็นประจำทุกปีการศึกษา สี่ ทักษะอาชีพ สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนเพื่อให้เกิดทักษะด้านอาชีพ และนำไปสู่การมีงานทำในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และ ห้า Active Learning ทั้งระบบ ครูผู้สอนวางแผนการจัดการเรียนรู้ สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด มีผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง และใช้สื่อที่หลากหลาย เน้นการลงมือปฏิบัติ การแสดงความคิดเห็น และกระบวนการทำงานกลุ่ม เพื่อให้นักเรียนทุกคนเกิดการเรียนรู้ และสามารถนำความรู้ไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน โรงเรียนบ้านโนนตาพรม มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษา ด้วยวิถีคุณภาพ ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข เพื่อให้ทุกคนเรียนรู้ได้อย่างเท่าเทียม